เดาร็อปซิก굿มอร์นนิ่งวอชแคนไอดูฟอร์ยูไอวอตทูแมคอะรีเซอร์วเอชันฟอร์อัลักชูรีลูมฮาร์มินี่เดย์ดูยูสเตย์ไฟฟ์เดย์ ออนจูนทเวลดัตสิกสตีนคูดอีเอฟยูเอ็นพรีสมิสเตอร์บราว์กาเซียฮาวดูยูสเปยว์ยูเอ็นพรีสบีอาร์โอดับเบิลยูเอ็นจีเออาร์ซีไอ ว่าสิ่งที่โทรศัพท์หมายเลขศูนย์เอ็กที่หนึ่งห้าสองที่ที่เก้าเอ็กเก้าเก้าศูนย์เอ็กที่หนึ่งห้าสองที่ที่เก้าเอ็ก Nine, nine. All right.